สวัสดีจ้า Hello 大家好，今日嚟整魚仔沙律俾大家睇。วันนี้จะมาทำยำปลาหวานจ้า ยำปลาหวานนะคะ เครื่องก็ไม่มีอะไรมากมาย ไม่ใช่ว่าไม่มีมากมาย เครื่องก็เยอะเหมือนกันนะคะ มีน้ำตาล หอมซอย หอมใหญ่นะ หอมแขกนะคะ ก็มีกุ้งแห้ง มีพริกสด แล้วก็มีพริกทอดจ้ะ มีพริกแห้งทอดนะคะ มีก็จะใส่น้ำขิงดอง น้ำปลา ใส่มะนาว ใส่น้ำมะขามเปียก ใส่ถั่วลิสงนะคะ ส่วนถั่วลิสงแล้วก็จะมี อันนี้จะเป็นมะม่วงซอย แล้วก็มีผักชีนะคะ เราพอดีว่าไม่มีใบสะระแหน่ ก็เลยใช้ใบผักชีแทนจ้า ส่วนนี้ก็จะเป็นปลาหวานทอดนะคะ เราจะมาทำยำจ้า มาเลยนะคะ มาทำยำกันเลยจ้า ใส่น้ำตาลเข้าไปก่อนนะคะ ใส่น้ำตาลเข้าไปก่อน ตามด้วยน้ำมะขามเปียก น้ำมะขามเปียกก็จะใส่พอประมาณนะคะ เพราะว่ามะม่วงของเราอาจจะเปรี้ยวนะคะ เราก็จะใส่พอประมาณนะคะ ใส่สัก 3 ช้อน เดี๋ยวเราจะใส่มะนาวเข้าไปนิดหน่อยจ้ะ เพิ่มรสชาตินะคะ มะนาวนะคะ เพื่อความหอมจ้ะ ใส่น้ำมะนาวเข้าไปจ้ะ ใส่น้ำปลา ใส่น้ำปลาเข้าไปพอประมาณนะคะ ตามด้วยน้ำขิงดอง น้ำขิงดองนะคะ ใส่ประมาณสัก 2 ช้อนจ้ะ ทีนี้เราก็จะมากระบี้ก่อนนะคะ มากระบี้ก่อน จะขอใส่ถุงมือแป๊บหนึ่งนะคะ ใส่ถุงมือเพื่อทำให้น้ำตาลละลายจ้า น้ำตาลยังจับเป็นก้อน น้ำตาลจะเป็นก้อนอยู่นะคะ เราจะทำให้น้ำตาลละลายจ้า อันนี้เป็นยำมะม่วงปลาหวานจ้า ยำปลาหวานนะคะ อันนี้จะทำยำปลาหวานจ้า ทำให้ละลายดีก่อนนะคะ โอเค ปลาเนี่ยก็จะมีความหวานแล้วก็ใส่น้ำตาลพอประมาณนะคะ น้ำตาลก็ประมาณนี้ก็โอเค มันจะยำให้มันออกเปรี้ยวๆหวานๆจ้ะ ทีนี้เราจะมาใส่เครื่อง ใส่หอมเข้าไป หอมใหญ่ซอยนะคะ ใส่กุ้งแห้งใส่ เดี๋ยวพริกทอดเอาไว้ใส่ทีหลังจะเอาไว้โรยทีหลังนะคะ ใส่พริกเข้าไปจ้าพริกซอยจ้ะ ทีนี้เข้าทำให้มันเข้ากันก่อนเดี๋ยวมาชิมจ้ะ ทำให้เข้ากันก่อนนะคะ ขอชิมน้ำแป๊บหนึ่งจ้ะ หวานแล้ว หวานแล้วขอน้ำปลาจ้ะ ขอน้ำปลา ขอมะนาวอีกนิดนึง โอเค ทีนี้เราจะมาใส่ปลาแห้งเข้าไปจ้ะปลาหวานนะคะเราใส่ปลาหวานเข้าไปก่อนจ้ะ คลุกเคล้าให้มันเข้ากันก่อนนะคะ ปลาหวานของเรา วันนี้จะไม่ทำปลากรอบจ้า ใช้ปลาหวานแทนนะคะ ปลาหวานเนี่ยเนื้อมันจะนิ่มจ้ะ เนื้อมันจะนิ่มเนื้อมันไม่ค่อยกรอบเท่าไหร่นะคะ เพราะว่ามันเป็นปลาหวานจ้ะ ทีนี้เราก็จะใส่เครื่องลงไป ใส่ มะม่วงซอยผักชีเข้าไปจ้า มะม่วงซอยแล้วก็ผักชีนะคะ ตามด้วย ถั่วลิสงนะคะตามด้วยถั่วลิสงค่ะ คลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ เราจะได้ใส่พริกทอดเข้าไปเลยจ้ะ ใส่พริกทอดเข้าไปเลยนะคะ นี่ก็มาขย้ำขย้ำ จะไม่ทำแรงนะคะ เพราะว่าปลาเนี้ยมันเดี๋ยวมันจะบาดมือเอาจ้ะ เดี๋ยวเรามาชิมกันว่ารสชาติเป็นยังไงนะคะ เราจะขย้ำให้พริกแห้งเนี้ยมันแตกออกจากกันซะก่อน ให้พริกแห้งมันแตกออกจากกันนะบี้บี้พริกแห้งก่อนนะคะ โอเคจ้ะมันจะได้มีรสเผ็ด มันจะได้มีความเผ็ดจ้ะ ทำพริกแห้งบี้บี้ให้มันแตกซะก่อน มันจะได้หอมๆจ้า โอเคนะคะ ขย้ำต่อไปจ้ะทีนี้เดี๋ยวเรามาชิมรสชาติเป็นยังไงนะคะ กระบี้พริกแห้งก่อนจ้ะ มันจะได้หอมๆ มาจ้ะทีนี้เรามาชิมกันเลยนะคะ โอ้ รสชาติอร่อย ไม่ต้องเพิ่มอะไรแล้วจ้ะ อร่อยมาก เปรี้ยวๆ หวานๆ อร่อย โอเคจ้ะ โอ้ย อร่อยมาก แค่นี้ก็อร่อยแล้วจ้า ยำปลาหวานจ้า มาเด้อจ้า แซ่บๆ นำกันจ้า